18 เรื่องสุดพีคของวันพีชในปี 2024 นะครับ จะมีอะไรพีคบ้างนะครับสำหรับมังงะในปีที่ผ่านมาไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ 18 เรื่องราวสุดพีคในปี 2024 ที่ผ่านมานี้นะครับ เกี่ยวกับมังงะวันพีชว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่มันพีคบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องที่คุณที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบก็ได้นะ เรามาจัดอันดับกันก็ได้นะครับ เป็น top 5 ก็ได้แต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนจะได้จัดกันถูก และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยและที่เรื่องแรกนะครับการเปิดตัวพลังของเหล่า5ผู้เฒ่า ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่พีคแฟนคลับวันพีชมากๆเลยนะครับกับการเปิดพลังว่า5ผู้เฒ่านั้นมีพลังอะไรกันบ้าง เพราะว่าเหล่า5ผู้เฒ่านั้นเราก็เห็นนะครับยืนนั่งนอนเตะท่ากันที่แมริจัวนะครับโดยในตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่า หรือมายืนโชว์เท่ๆเท่านั้นมีอำนาจในการสั่งการ แต่นะครับเราได้เห็นกันมาของพวกเขาในเอเคสเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงามมากๆเลยนะครับคืออย่างน้อยๆมันไร้ข้อกังขาสำหรับแฟนวันพีชเลยว่าไอ้5ผู้เฒ่านี้เก่งหรือเปล่า เพราะเราได้เห็นความสามารถของพวกเขาแต่ละคน อย่างเช่นคนแรกเซนต์จูปิเตอร์นั้นมีพลังนะครับเป็น sandworm หรือว่าหนอนทะเลทราย คนที่2เซนต์วีนาซูจูโร่นั้นเป็นบาโคสึหรืออาชาโครงกระดูก คนที่3เซนต์ท็อปแมนวอลเคอรี่นะครับเป็นโฮกิอสูรหมาป่า คนต่อไปนะครับเซนต์มาคัชมาร์ตนะครับเป็นอิซึมาเดะวิหกหน้ามนุษย์นะครับแล้วก็คนสุดท้ายเซนต์เจกาเซียแซตเทิลเป็นกิวคิหรือว่าอสูรวัวนะครับก็เป็นการเปิดมาแต่ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีการบอกนะครับว่าไอเนี่ยมันเป็นความสามารถพลังผลปีศาจหรือว่าอะไรทั้งสิ้นยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับหรือแม้กระทั่งผู้เฒ่าแซตเทิลเองนั้นที่เรายังไม่รู้ว่านะครับทำไมนะครับถึงถูกกระทืบแล้วกระทืบอีกนั้นไม่เป็นอะไร แต่ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องราวสุดพีคและกันวันพีชในปี 2024 ที่ผ่านมานี้นะครับทำให้พวกเรารู้สึกว้าวมากๆเลยนะว่ามันก็มีพลังแบบนี้อยู่ด้วยในวันพีชไปต่อเรื่องที่ 2 กับการเปิดตัวคุมะแบบเท่ๆเลยนะครับกับการที่พุ่งมาและต่อยผู้เฒ่าเซตเทิลไปอย่างเต็มแรงโดยเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นได้เห็นนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมา 2024 เลยเพราะเราได้เห็นนะครับเรื่องราวอันโหดร้ายและการที่คุมะนั้นต้องประสบพบเจอมาโดยตลอดเลยในอดีตและเราก็ได้สะใจมากๆกับการที่คุมะนั้นพุ่งมาด้วยความเร็วสูงและซัดไปที่หน้าของผู้เฒ่าเซตเทิลไปอย่างเต็มแรงนะครับเล่นเอาแฟนวันพีชนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ากรี๊ดกราดกันเลยกับช็อตนี้นะครับเป็นหนึ่งราวสุดพีคของวันพีชและผมมองว่ามันเป็น symbolic ที่สำคัญเลยนะเพราะว่ามันเป็นภาพจำของผมไปแล้วสำหรับคุมะนะครับในการเปิดตัวมาแล้วก็ซัดไปที่หน้าของผู้เฒ่าแซตเทิลอย่างเต็มแรงแล้วก็ไปต่อเรื่องที่ 3 เป็นการเปิดเผยนะครับความจริงว่าสงครามช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นยังไม่จบแน่นอนว่าช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นเป็นอะไรที่เป็นความลับสุดๆเลยนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นพยายามปกปิดแต่เวก้าพังนั้นได้ประกาศให้ทุกคนได้รับรู้แหละครับว่า สงครามนะครับมันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือช่วง 800-900 ปีก่อนเป็นสงครามนะครับที่ยังไม่จบเลยด้วยซ้ำต้องรอคนในยุคสมัยนี้นะครับไปคว้าวันพีชมาซะนะครับและจะสามารถจบสงครามได้เหมือนเป็นการปูทางไว้ไกลๆเลยแหละว่าเดี๋ยวมันจะเกิดสงครามเกิดขึ้นแน่นอนเราแฟนวันพีชก็รู้แหละครับว่าจะเป็นสงครามที่ต่อสู้กับท่านอิมแต่นะครับจะไปในระดับไหนจะโหดระดับไหนนั้นอันนี้ก็ต้องรออีกทีนึงเป็นหนึ่งเรื่องราวสุดพีคเลยนะครับเพราะใครจะไปคิดแหละครับว่าไอ้สงครามที่เกิดขึ้นเมื่อ 800-900 ปีก่อนนั้นมันจะเป็นผลกระทบชิ่งมาถึงทุกวันนี้และไปต่อที่เรื่องที่4นะครับกับเหตุการณ์น้ำท่วมโลกอีกหนึ่งเรื่องราวสุดพีคในวันพีชนะครับเพราะว่าน้ำท่วมโลกนั้นเป็นอะไรที่แฟนวันพีชนั้นก็ไม่คาดคิดแหละครับว่าเฮ้ยเมื่อก่อนนั้นเนี่ยที่เราเห็นนะครับวันพีชเนี่ยเป็นเกาะๆเนี่ยจริงๆแล้วสมัยก่อนมันเป็นพื้นดินหมดเลยนะแต่ด้วยความที่ว่านะครับย้อนกลับไปช่วง100 ปีที่ว่างเปล่าหรือ 800-900 ปีก่อนเนี่ยฝั่งของจอยบอยนะครับที่ปะทะกับฝั่งรัฐบาลโลกเนี่ยก็มีอาวุธโบราณกันใช่ไหมแล้วก็ยิงตุ้มๆกันเลยนะครับสองฝั่งเนี่ยก็ยิงกันไป feel แบบว่ายิงนิวเคลียร์ feel แบบนั้นซึ่งการยิงหนึ่งครั้งนั้นทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น1 เมตรนะครับคิดดูแล้วกันว่ายิงกันไปกี่ครั้งนะครับน้ำทะเลสูงขนาดนี้นะครับเลยทำให้เมืองโบราณต่างๆอาณาจักรโบราณต่างๆนั้นต้องจมลงไปใต้ท้องทะเลหมดเลยที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เหมือนกับว่าอยู่บนภูเขาอ่ะแล้วก็เกิดเป็นเกาะอย่างที่เราได้เห็นนะครับมันเลยทำให้โลกวันพีชในปัจจุบันนี้การเดินทางนั้นมันโคตรจะไม่สะดวกเลยนะครับนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าเหตุการณ์น้ำท่วมโลกนั้นนะครับในปีที่ผ่านมานะครับเป็นการเปิดโลกนะครับของพวกเรามากๆเลยนะเกี่ยวกับวันพีชแล้วก็ไปต่อที่ 5นะครับว่าอิมนั้นมีอาวุธโบราณคือก่อนหน้าเนี่ยมันมีการเปิดเผยแหละครับว่าที่อิมมีอยู่นั้นเนี่ยมันคือ Master Flame นะแต่อาจารย์โอดานั้นสับขาหลอกนะครับ Master Flame นั้นคือพลังงานในการจะทำให้นะครับอาวุธโบราณนั้นสามารถยิงได้ปรากฏว่าท่านอิมนั้นมีอาวุธโบราณสิ่งที่บ่งบอกได้ว่ามีก็คือท่านอิมนั้นโจมตีอาณาจักรโลลูเซียหายไปใช่ไหมหลังจากนั้นน้ำขึ้นสูง1 เมตรนะครับนี่แหละเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่าอิมนั้นมีอาวุธโบราณนะครับโอ้โหน่าสนใจเลยนะว่าถ้าการต่อสู้จริงๆถ้ายังมีการยิงกันแบบนี้เรื่อยๆอีกเลยก็หวังว่านะครับโลกวันพีชนั้นจะไม่แตกไปก่อนนะเพราะในตอนนี้นะครับน้ำก็ท่วมโลกสุดๆแล้วล่ะและไปต่อที่เรื่องที่6กับการปรากฏตัวขึ้นของเอเมดและเป็นการเปิดเผยนะครับเกี่ยวกับความน่ากลัวของฮาคิจอยบอยโดยจอยบอยนั้นนะครับเป็นบุคคลในตำนานในวันพีซซึ่งเราก็รู้ว่าอ่ะก็เก่งแหละจอยบอยยังไงก็ต้องเก่งแต่ก็ไม่รู้ว่าเก่งระดับไหนแต่ถือว่านะครับการปรากฏตัวขึ้นของเอเมดนั้นและมันมีความสามารถในการเอาฮาคินั้นผูกเอาไว้นะครับกับเชือกเป็นปมเมื่อทำการคลายปมออกปั๊บฮาคิราชันของจอยบอยนั้นแผ่ซ่านออกมามันแกร่งระดับไหนนะครับแกร่งถึงขนาดที่ทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าที่ถูกฮาคิราชันของจอยบอยนั้นกระเด็นกระดอนไปไกลและก็กลับไปที่แมรี่จัวนะครับและอิมที่อยู่ไกลนั้นยังสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของฮาคิจอยบอยคิดดูแล้วกันว่ามันจะโหดสัตว์รัสเซียมากแค่ไหนนะครับกับความสามารถนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสุดพีคเลยนะในปี 2024 นะครับเพราะว่ามันเป็นแนวทางที่สำคัญว่าหากลูฟี่นั้นเองอยากจะเก่งจริงๆเจ๋งจริงๆก็ต้องใช้ความสามารถนี้ให้ได้แล้วก็ต่อเรื่องที่7นะครับเปิดเผยความจริงนะครับเกี่ยวกับพลังของบอนนี่คือแน่นอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราคิดว่าพลังของบอนนี่นั้นเนี่ยก็คือการเพิ่มอายุแล้วก็ลดอายุแต่จริงๆแล้วมันมีความสามารถมากกว่านั้นนะครับโดยบอนนี่นั้นสามารถนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นไปตามจินตนาการของตนเองได้อย่างบอนนี่จินตนาการว่าฉันเนี่ยจะเป็นเทพนิกะให้ได้มันก็จะเป็น feeling เทพนิกะนะครับตามสไตล์ของบอนนี่ซึ่งนับได้ว่านะครับก็เป็นการสานฝันให้กับเด็กคนหนึ่งเลยนะครับที่มีความฝันอะไรนั้นก็จะต้องทำให้ได้นะครับตามสิ่งที่ตนเองนั้นปรารถนาและไปต่อที่เรื่องที่ 8 กับการตายของผู้เฒ่าแซเทิร์นแล้วก็เวก้าพังรวบกันเลยนะครับแน่นอนว่าการตายของแซเทิร์นนั้นมันเป็นการตายที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่าอิมนั้นเหมือนกับเอาชีวิตของแซเทิร์นคืนคือเป็นการดูดพลังมาเลยนะครับจากที่ว่าแซเทิร์นนั้นแก่อยู่แล้วนะครับอันนี้กลายเป็นเหี่ยวแล้วก็ตายลงไปเลยหรือแม้กระทั่งเวก้าพังที่เราเห็นนะครับก็ถูกสังหารลงไปโอเคแหละมาทีหลังมันจะมีการเปิดเผยว่ามีการเอาสิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับของเวก้าพังกลับมานะครับในการใช้แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยในแง่การมีชีวิตผมก็มองว่าเวก้าพังมันก็ตายจริงๆนั่นแหละนะครับก็นับได้ว่าเป็นเรื่องสุดพีคในปีที่ผ่านมาเพราะว่านะครับเราก็เห็นได้ชัดเจนว่าเฮ้ยวันพีซนั้นที่ใครบอกว่าตัวละครไม่ตายนะมันมีตายจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการตายสุดพีคด้วยและต่อที่เรื่องที่9นะครับกับการเปิดตัวผู้เฒ่าคนใหม่อย่างเซนฟิกาแลงกาลิงนะครับเรียกได้ว่าเสียบโคตรไวเลยนะแซเทิร์นตายปั๊บกาลิงนะครับมาเป็นผู้เฒ่าคนใหม่ในทันทีเพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนะครับน่าจะประมาณ2ปีกว่าๆนะครับมันมีการเปิดเผยถึงตัวละครตัวนี้อย่างกาลิงว่าเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพแต่ในตอนนี้นะครับเหมือนขึ้นลิฟต์มาเลยมานะครับได้กลายเป็น1ใน5ผู้เฒ่าแทนที่แล้วนะครับก็นับได้ว่าอยู่จุดเกือบสูงสุดเนาะอยู่ใต้อำนาจของอิมเท่านั้นเองและไปต่อที่เรื่องที่10นะครับกับการมาของดอลลี่และโบลกี้พร้อมค่าหัวใหม่นะครับ 1,800 ล้านเบลีเรียกได้ว่าเปิดตัวสุดเฟี้ยวในการช่วยเหลือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและได้รับค่าหัวไปสูงมากๆเพราะเดิมที2คนนี้เนี่ยค่าหัวอยู่ที่100ล้านเบลีใช่ไหมแต่ปัจจุบันพุ่งไป 1,800 ล้านเบลีนะครับแล้วก็มีการกำกับแหละครับว่าค่าหัวของพวกเขานั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากอัตราเงินเฟ้อก็คือเมื่อ100ปีก่อนเนี่ยอาจจะแค่นะครับ100ล้านเบลีปัจจุบันนี้ข้าวของแพงขึ้นแล้วนะครับไปด้วยวีรกรรมวีรเวรต่างๆนะครับในเอเคสจึงทำให้ค่าหัวของเขานั้นพุ่งทะยานไป 1,800 ล้านเบรีไปต่อที่เรื่อง 11 การเปิดเผยค่าหัวของทหารเรือนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งราวสุดพีคในวันพีชเลยคือก่อนหน้าเนี่ยมันมีการเปิดเผยว่าทหารเรือมีการตั้งค่าหัวนะโดยองค์กรคลอสกิลแต่ไม่ได้มีการระบุชัดเจนว่าค่าหัวมันเท่าไหร่กันนะครับแต่ล่าสุดมีการเปิดเผยอย่างสูงสุดเลยเนี่ยอาคาอินุมีค่าหัว 5,000 ล้านเบรีนับได้ว่าเป็นบุคคลที่มีค่าหัวสูงที่สุดในเรื่องวันพีชที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้คนก็อยากจะกระทืบอยู่แล้วนะพอค่าหัวสูงปี๊ดขนาดนี้นะครับก็ยิ่งอยากกระทืบไป หรือแม้กระทั่งทหารคนอื่นนั้นนะครับก็มีค่าหัวลดหลั่นลงไปนะครับตามยศของตนเองหรือบางคนยศอาจจะไม่สูงแต่วีรกรรมเยอะนะครับค่าหัวก็เยอะตามไปด้วยไปต่อที่เรื่อง 12 กับการที่คิซารุนั้นด่าอาคาอินุยับแม่ยับเลยเพราะตามยศถาบรรดาศักดิ์แล้วนะครับคิซารุเป็นพลเรือเอกทางด้านอาคาอินุนั้นเป็นจอมพลเรือและทหารเนี่ยเขาถือมากเลยนะเรื่องยศนะครับจึงทำให้นะครับการที่คิซารุนั้นด่าอาคาอินุนั้นมันคงเป็นอะไรนะครับที่มันเหลืออดสุดๆแล้วเพราะอาคาอินุนั้นกดดันคิซารุเหลือเกินนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสังหารเวก้าพังซึ่งเขาไม่อยากทำนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทำไปนะครับแล้วก็ด่าไปหนึ่งกลุ่มแล้วครับว่าอาคาอินุไอเด็กเวรและไปต่อที่เรื่อง 13 นะครับกับการที่ปูกราฟนั้นรอดตายปาฏิหาริย์นะครับจริงๆเนี่ยแฟนวันพีชก็เดาว่าน่าจะรอดนั่นแหละแต่ไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับในปีที่ผ่านมา 2024 นั้นมีการเปิดเผยแล้วครับว่ากราฟนั้นรอดตายนะครับแต่ก็ถูกจับกุมไปนะครับด้วยสภาพที่ล่อแร่เหมือนกันแต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้แฟนคลับวันพีชนั้นก็ชื่นใจพอควรเลยเนาะเพราะปู่กราฟเป็นตัวละครนะครับที่อยู่เป็นมิ่งขวัญแฟนวันพีชเลยก็ว่าได้คือหลายคนเนี่ยเชียร์ปู่กราฟมากๆเลยนะครับโอเคถ้าปู่กราฟรอดแบบนี้ได้เนี่ยก็สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับและหวังว่าจะสามารถหนีออกมาได้และก็มาสร้างวีรกรรมให้พวกเรานั้นสามารถยิ้มได้อีกนะสำหรับปู่กราฟและไปต่อที่เรื่อง 14 นะครับกับการเปิดภาคใหม่เอลบาฟอย่างเป็นทางการนับได้ว่านะครับเอลบาฟเป็นอีกหนึ่งภาคเลยนะที่แฟนวันพีซนั้นเฝ้ารอสุดๆเลยตั้งแต่ Little Garden คือนับเลขง่ายๆเลยเนี่ยปาไปกว่า 20 ปีแน่นอนแต่ในตอนนี้นะครับได้เข้าสู่ภาคเอลบาฟอย่างเต็มตัวแล้วเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับมันดีนะครับสมที่เราจินตนาการไว้ทุกอย่างเลยนับได้ว่าเป็นหนึ่งภาคนะครับที่แฟนวันพีซนั้นคาดหวังนะครับและก็คงมีเนื้อเรื่องไม่น้อยนะผมมองว่าถ้าแบบเร็วสุดเนี่ย2 ปีแต่เชื่อได้ว่านะครับตามสไตล์อาจารย์โอดาแล้วเนี่ย 3-4 ปีเลยได้ซ้ำสำหรับภาคนี้แต่ก็ถือว่าเป็น bonus track ละกันสำหรับแฟนวันพีซนะครับเพราะว่ามันก็คุ้มนะที่คุณจะได้รับชมวันพีซนะครับแบบจัดเต็มขนาดนั้นในภาคเอลบาฟและไปต่อที่เรื่อง 15 นะครับกับการเปิดตัวเจ้าชายโลกิเรียกได้ว่าเจ้าชายโลกินั้นเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่แฟนวันพีซนั้นก็เฝ้ารอมายาวนานแล้วนะครับการเปิดตัวของเจ้าชายพอเปิดตัวมาปั๊บก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับถูกเปิดตัวมาในฐานะอาชญากรผู้ที่สังหารราชาของอาณาจักรเอลบาฟหรือว่าพ่อของเขาเองนะครับแล้วก็กินพลังผลปีศาจในตำนานมีปริศนาต่างๆมากมายเกี่ยวกับเจ้าชายโลกิที่เรานั้นยังไม่ได้รับรู้นะครับน่าสนใจมากๆเลยและล่าสุดลูฟี่นั้นก็จะปล่อยเจ้าชายโลกิด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันประดังประเดมาหมดเลยนะครับแต่ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะเพราะในตอนนี้เราก็สงสัยแหละครับว่าสรุปแล้วเจ้าชายโลกินั้นเป็นคนดีหรือว่าคนเลวกันแน่และไปต่อที่เรื่อง 16 นะครับกับการพบเจอกันของซาโลและโรบินนะครับถ้าสำหรับผมนะปี 2014 ที่ผ่านมานะครับอันไหนที่ซึ้งกินใจแฟนวันพีซแล้วก็อาจจะมีน้ำตาไหลกันบ้างเนี่ยผมว่าก็เป็นการเจอกันของซาโลแล้วก็โรบินนั่นแหละเป็นสิ่งที่แฟนวันพีซนั้นเฝ้ารอมาอย่างยาวนานกับการพบเจอกันของ2คนนี้นะครับแล้วก็มาเจอกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับฉากซึ้งกินใจ มากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็นับได้ว่าแฟนวันพีชนั้นสามารถเก็บเกี่ยวความสุขทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยล่ะสำหรับตอนนี้แล้วก็ไปต่อที่เรื่อง17มีการบ่งบอกแหละครับว่าลูฟี่ในร่างเทพนิกะนั้นเป็นนักรบสีขาวในตำนานนะครับของอาณาจักรเอลบาฟเรื่องนี้นับได้ว่าเป็นเรื่องพีคอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่าลูฟี่เนี่ยในร่างนี้นั้นตอนแรกเราก็สงสัยว่าเฮ้ยมันจะโหดแค่ไหนนะแต่ถ้าเป็นถึงระดับตำนานนะครับของเอลบาฟมันไม่ธรรมดาแน่นอนอาจจะมีจุดเชื่อมโยงนะครับกับจอยบอยก็ได้ใครจะไปรู้แล้วก็ไปที่เรื่อง18เรื่องสุดท้ายกับการเปิดตัวนะครับแชงปริศนาแชงชุดดำนี่แหละครับการเปิดตัวของเขานั้นสรุปแล้วไอ้นี่คือใครนะครับเป็นพี่น้องของแชงเป็นฝาแฝดของแชงเป็นร่างโคลนของแชงหรือแชงมาเองอันนี้ผมแทบจะตัดโอกาสและน้อยมากๆเอาแต่เป็นว่าเป็นตัวละครปริศนาที่เปิดตัวมาและเป็นเรื่องสุดพีคปลายปีเลยนะครับของแฟนคลับวันพีซและทุกคนคิดว่าเรื่องไหนนะครับพีคที่สุดเลยนะครับสำหรับปีที่ผ่านมานี้ 2024 ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยหรือมีส่วนไหนที่ผมนั้นอาจจะไม่ได้พูดทุกคนนั้นสามารถเพิ่มเติมมาได้จัดอันดับเป็น top 3 top 5 เรื่องสุดพีคละกันนะครับของวันพีชในปี 2024 คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนนั้นผ่านเรื่องราวพีคๆอะไรมาบ้างที่คิดว่าโคตรพีคเลยล่ะในปีที่ผ่านมานะครับคอมเมนต์มาได้เลยเนาะและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและปีหน้า 2025 นี้ก็คงจะเป็นปี1ปีเลยนะครับที่อวยพรและกันให้แฟนวันพีชนั้นเจอแต่เรื่องดีๆนะครับหรือแต่สิ่งอย่างให้มันดีหมดเลยและปีหน้าผมก็คงล้าน sub แล้วล่ะครับเพราะตอนนี้มันขาดแค่หลักพันนิดๆเองไม่กี่วันเดี๋ยวก็ล้าน sub แล้วนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมในการแจกแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงกลางมกราเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะครับไปทำงานแล้วเดี๋ยวไปหาของมาแจกให้ทุกคนแบบถูกลิขสิทธิ์ดีๆแน่นอนของวันพีชฝากทุกคนแน่นอนนะครับก็กดติดตามช่องผมไว้ละกันสำหรับการอะไรพวกนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ